สายซิ่งห้ามพลาดกับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ได้ปี สองพันสิบสี่ สีเทาแลมโบมาด้วยนะครับ โคตรหล่อเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด ขอบ สิบห้า ยางแม็กซิสไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มแล้ว กันศาสตร์มีให้ สี่ บานเลยระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกที่สามปัดฝนหลังนะครับ ปลายท่อไทเทเนียมด้วย สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยมาดูที่ภายใน เลขไมล์ได้มาที่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลก็อยู่ภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย มี turbo timer มาให้ด้วยนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงาน built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยเบาะหนังสีดำทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด มา โอ้โห ห้องเครื่องคันนี้อย่างเนียนเลยนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาคานเดิมสนิทเลย มอกก็อยู่ให้ครบด้วยมาพร้อมกับเครื่อง สอง แซด แซด วี วี ที แอล นะครับ ปั๊มเบรก เอ บี เอส ก็มาด้วยแบตเตอรี่ สาม เค นะครับ ใครมองหารถซิ่งไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยเอาไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างหกเดือนนะครับ ยังไม่พอ